ปั่นเร็วๆพร้อมเบรกนะคะ ต้องปั่นเร็วๆลูก ปั่นเร็วๆ
ด้วย
มาลงมาเด็กๆอ่าสวัสดีค่ะแม่แอน
ได้
นางน่าจะเสียง
<laughs>
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนาม Peppermint Bike Park นะคะ
อ๋อคืออะไรคะ
เออจะบอกว่าสนามนี้เนี่ยเป็นสนามสำหรับกิจกรรมการปั่นจักรยานค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้น้องเกรซเขาเริ่มปั่นจักรยานเป็นแล้วใช่ไหมคะลูก
อ๋อ
ใช่
เออขี่ขี่จักรยานสองล้อเก่งแล้วนะช่วงนี้ค่ะ
ใช่แล้วเราก็เลย ใช่ใช่เราก็เลยอยากจะมาแบบหากิจกรรมที่ท้าทายน้องเกรซมากขึ้นอะไรเงี้ยให้มาลองแบบว่า
อ๋อ ไปแล้ว
เออเป็นเขาเรียกรูทเส้นทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อ่า
ที่น้องไม่เคยชินจะได้แบบปั่นเก่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อได้สนุกกับกิจกรรมใหม่ๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วน Peppermint Bike Park เนี่ยนะคะ
อ่าโอ้ โห
ก็อยู่ที่แถวแถวเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรสนุกบ้างเดี๋ยวตามมาชมค่ะ
ติดตาม อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ยังขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เพื่อให้เห็นภาพสนามที่แบบชัดมาก
อ๋อ
ของตัว ดำ
Peppermint Bike Park นี่จริงๆเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆต้องบอกว่าเขาก็เหมือนเป็นเอ่อลานสำหรับปั่นจักรยานล้วนๆนะคะ
ด้วย
แต่ว่านอกจากเอ่อลานจักรยานที่เป็นสนามทางเรียบทั่วไปแล้ว
มีห่านด้วย
อ๋อ
นะคะ
อ่ะ
มีผ่านด้วยนี่ค่ะก็คือมันจะมีคอร์สที่เป็นสีน้ำเงินนี่จะเป็นทางตรงๆเรียบๆนะฮะก็สามารถวิ่งทำความเร็วได้
อ่า สีน้ำเงินนี่ทางเรียบใช่ค่ะ ใช่
วิ่งรอบสนามเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
กับ
แล้วกับทางที่เป็นตรงนู้นเห็นไหมเป็นเนินนะคะ
เนินๆเหรอคะ
สีเทาๆน่ะ
อ๋อ
เป็นยางมะตอยกับตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้ป๊าป๊าลองดู
อ๋อโอ้ยตรงนี้เป็นคลื่นๆค่ะเกสคะเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะ
โอ้
เพิ่มความท้าทายเพิ่มความ adventure มากขึ้น
ไหน
เพราะว่าเวลาปั่นขึ้นเนินก็จะต้องใช้กำลัง
ไหน
อันนี้ก็จะเป็นการฝึกน้องๆได้ด้วยอะไรอย่าง
ไหนขึ้น
อ๋อโอเคแล้ว
นี้
ไหนขึ้น
น้องกายล่ะครับน้องกายนี่ปั่นจักรยานสองล้อเป็นหรือยังครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอครับ
ไม่เป็น
ไม่พร้อมด้วย
อ๋อต้องฝึกมาเยอะๆนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้จะได้เอามามาเล่นด้วยกันนะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับน้องกายเนี่ยถ้าใครปั่นจักรยานไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
ไม่เล่น
เพราะตรงนี้เขามีที่นั่งเราสามารถสั่งอาหารมานั่งชิล
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะมี
รอดูเจเจปั่นได้เลย
มีมีอาหารมีขนมนะคะ
ใช่แล้วนี่ค่ะ มีแบบเครื่องดื่ม
อ๋อเครื่องดื่มอ่ะอุ้ยน่าทานจังเลยนะคะ
เก๋ไก่เก๋ไก่ทั้งนั้นเลยค่ะจะบอกว่าถ้าเราไม่นั่งทานตรงนี้นะ
เออ
ด้านหน้าเขาก็จะมีมินท์คาเฟ่ที่แบบสวยงามมากค่ะ
มีคาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็อาจจะปั่นจบเสร็จแล้วก็ไปนั่งชิลก็ได้
อืม เอางี้เดี๋ยวเราจะสั่งเครื่องดื่มกับอาหารให้น้องกายก่อนนะคะเผื่อน้องกายจะได้ไม่ไม่ไม่เหงาจนเกินไปเดี๋ยวเอาแท็บเล็ตให้หนึ่งเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ ไม่เหงาเนาะ โอเคไหม
นั่งดูเจเจด้วยโอเคไหมเล่นพักผ่อนไปนะส่วนน้องเกสเดี๋ยวไปลุยกันนะฮะ
โอเคไหมคะ นั่ง
เย่
เนี่ยที่นี่เขาคิดค่าบริการยังไงคะหมาม่าค่ะ
อ่า ที่นี่เนี่ยค่าผ่านประตูก็คือคนละสองร้อยบาทนะคะ ทุกคนสามารถเอาจักรยานส่วนตัวของตัวเองมาได้
อืม
แต่ต้องเป็นจักรยานสองล้อเท่านั้นนะคะ
อ๋อ แล้วถ้าเราไม่มีมาทำไงคะ
ไม่มีมาเขาก็มีให้เช่าค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมงหนึ่งนะคะ
อ๋อมีให้เช่าเหรอฮะ อ๋อแล้วก็มีหมวกด้วยไหมคะ
สำหรับหมวกก็ให้เช่าหกสิบบาทต่อครั้งค่ะแต่ทั้งหมดนะคะ
ต่อครั้งนะคะ
สามารถเอาอุปกรณ์ของตัวเองมาได้เหมือนกัน
อ๋อถ้ามีเองก็ไม่ต้องมาเช่าใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะอ่าที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ หยุดวันจันทร์ค่ะ ก็เวลาตามนี้เล
โอเคค่ะอ่ะไปดูกติกากันนิดนึงค่ะอ่าโอเค
ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกติกากันดีกว่า
ข้อปฏิบัติเพื่อ ข้อควรปฏิบัติเพื่อการขับขี่จักรยานนะคะ
จักรยานนะคะอ่าก็บอกว่าห้าม
ก็จะต้องห้ามสวนกันนะคะห้ามลัดทางนะคะ
ใช่ห้ามลัดเส้นทางนะคะ แล้วก็ต้องสวมหมวกกันน็อกรองเท้าผ้าใบทุกครั้งค่ะ
อื มโอเค
แล้วก็
ห้ามเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะคะก็เขาเขานิยมบอกว่าให้รถเร็วทางซ้ายนะคะส่วนถ้าถ้าชิดขวาก็คือช้าหน่อย
อะไรอีกนะ ใช่ค่ะ ใครขับซ้ายชิดขวา จะสวนกับรถยนต์เนาะ
อ่ะเกสพร้อมไหมคะ เกสพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแค่ไหนคะฮะ
ไป
พร้อมมากแต่ร้อนไปหน่อย
พร้อมมากอ่ะ รอไปหน่อย
อ่ะป้ายขึ้นเลยค่ะใส่หมวกให้เรียบร้อยก่อน
อ่ะ นี่นะคะใส่หมวกให้เรียบร้อยนะคะ มาแล้วค่ะนางสาวค่ะใส่หมวกค่ะอ่ะหมาม่าใส่หมวกค่ะ หมาม่าใส่หมวกค่ะ ไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยโอ้
สำหรับเลนสีฟ้านี้นะคะ ก็รวมระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ
อ๋อสี่ร้อยเมตรเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ่าตอนนี้เราเมื่อกี้เราปั่นแบบสีฟ้าไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองแบบ
เออ
Mountain Bike แบบ
เทรลแล้วกันนะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปยังไงคะเราไปลองดูกันนะคะ อ่ามามาตามไปก่อนเกสบอกเกสกลัว ไปเลยเกส อ่าตอนนี้นะคะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ <laughs> ขี่แรงเลยค่ะ ปั่นเร็วๆพร้อมเบรกนะคะ ต้องปั่นเร็วๆลูก ปั่นเร็วๆ
ด้วย
ต้องปั่นเร็วๆอย่าไปกลัว อ่ะลงไปลงไปอ่ะ จะไหวไหมคะ ลองดูดิลูก อ่ะลองดูลองดู แม่แอนมาแล้วค่ะ มั่นใจไหมคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ มันเลยค่ะ
มันมากค่ะ มันมาก
ทำไมอ่ะ มาแล้วค่ะ อย่าช้าค่ะลูกขี่จักรยานอย่าช้าค่ะ โอ้ ไปเลยเลี้ยว โอ้โห ได้แล้วค่ะ ขึ้นต่อเลยดิคะลูก
ดูทางโค้งนั้นน่ะมันเล็กเกินไปอะหนูกลัวเลี้ยวไม่ได้
<laughs> ลองดูลองดูค่ะ อ่าต่อไปหม่าม้าจะไปทางที่มันโหดขึ้นนะคะหม่าม้าเดี๋ยวต่อไปหม่าม้าจะไปทางที่โหดขึ้นไปเลี้ยวไปเลยค่ะนี่เขาเรียกว่า Adventure Track ค่ะเอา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 
ไม่ไหวจริงๆทางมันชันมาก
ไม่ไหวจริง
มาป๊าป๊ามาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะแซงให้ดูนะคะ Adventure หน่อยนะคะ ว้าว ว้าวยกล้อเลยค่ะ มีแบบยกล้อนิดหน่อยเลยค่ะเมื่อกี้ออกมาเห็นไหมฮะ
เห็นเห็น
ฮะ
ตอนนี้นะคะเป็นทางวิบากค่ะ
ว้าว
เดินเดิน
นี่เห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องถีบเลยมันไปเอง
อ่า เออเออเจ๋ง
อย่างเงี้ยแค่ประคองล้อให้ดีเห็นไหม
มันเหมือนไกวเปเลยนะบู๊บู๊
ว้าวขึ้นทางไม้ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ work เนี่ยก็เข็นจักรยานไปก็ได้นะคะ
โอ้ตรงนี้ไม่สามารถอะต้องคนที่แบบนักปั่นจริงๆอย่างเงี้ย
<laughs> มันต้องเร็วๆอ่ะไปต่อค่ะอันนี้ไปได้แล้วอ่ะ
เหนื่อยเลย
อ่ะต่อค่ะ
เมื่อกี้มันไม่สามารถขึ้นไปสุดจริงๆนะสำหรับกำลังขาแอนที่แบบไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายเอาเลยนะไปนะตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าทางเลือกระหว่าง
ไปเลย
Mint Track กับ Adventure ป้าไปทางไหนคะ
เอาเราก็ต้องไปบินแท็กเลยฮะ
เฮ้ยไปนู่น Adventure
<laughs> เอาเหรอ
ไปเร็วๆ
อ่ะไปแล้วนะ
ไป
โอ
มั้น
เด้งดึงค่ะเด้งดึง
เป็นไงบ้าง
ยกล้อค่ะ
สะเทือนไหมคะสะเทือนไหมคะ
คุณนายเราค่อยๆมาแบบ slow slow นะฮะ
โอ้
<laughs> เอาแบบช้าแต่ชัวร์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเสียวไส้นะคะเนี่ยอันนี้มันเหมือนฝึกฝึกสำหรับคนที่จะไปปั่นแบบบนภูเขาจริงๆนะเพราะบางทีเราต้องเจอเนินโค้งไปโค้งมาแบบนี้
อ่า ใช่อ่ะลงด้านซ้ายไปเลยค่ะ
โอ้ยมีชีวิตรอดนะคะ
<laughs> มาเลยขึ้นไปเลยขึ้นเนินมาเลยขึ้นเนินมาเลยเก่งมากไม่ต้องเบรกขึ้นเนินอย่าขึ้นลงอ่าไปเลยค่ะไปเลยไปเลยโอ้เก่งแล้วค่ะอ่าตีวงล้อไปหน่อยนะโอ้เก่งมากเลยค่ะเกสโอ้โอ้สำเร็จแล้วค่ะโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่กลัวแล้วค่ะโอ้โห
วิ่งไปตรงนู้นเลย
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โอ้ยโอ้ยขึ้นได้ไหมไหวไหม ยังไหวอยู่อะ คนอื่นเขาวิ่งเขาเขาทำจักรยานอะคนถ่ายวิ่งค่ะ เอ้ยวิ่งค่ะ โอ้ย เฮ้ย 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 คือคนอื่นเขาขี่จักรยานไง แต่เราอะวิ่งไง เหนื่อย
เย้ เย้ มา เย้มา
มาแล้วเจเจกับหมามามาแล้ว เออสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> เอาละค่ะปั่นมาเหนื่อยๆค่ะ
อ๋อกินอะไรให้ชื่นใจเขาให้มาแบบนี้แปลว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เรา burn แคลอรี่ไปแล้วค่ะตอนนี้เราต้อง burn กลับ
เราต้อง
จะทำไงฮะ
ต้องโหลดเข้าไปคืออันนี้เขาเป็นแบบเหมือนให้คุกกินกับโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยปะ
อ๋อเหรอคะอ่ะลองเลยค่ะ
เออกินกับนี่เขาจัดมาแบบสวยมากเลยนะ
สวยงามมากจริง
ทำไงเนี่ย
เอาจริงๆนี่มาตั้งนานแล้วอะมาเป็นสิบนาที
เมื่อกี้เขาสั่งเราสั่งแล้วยังปั่นอยู่ไงใช่ป่ะ
เราเข้าใจว่าคงจะกินอย่างนี้นะ
เอาแล้วคลุกลงไปเหรอคะ
ใช่
เติมโยเกิร์ตลงไป
มากน้อยตามชอบอะไรอย่างเงี้ย
เอานิดหน่อยพอลองชิมดูก่อน
เฮ้ยก็ดีนะโยเกิร์ตปกติเวลาเรากินอ่ะ
ก็เยอะๆเหรอ
อืมแล้วก็ใส่อันนี้ ชุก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 
โอ้มีคอนเฟกลงไปด้วยค่ะกรุบกรอบแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าใส่หมดนะหนูอยากกินเดี่ยวๆด้วย
อ่าแล้วค่ะพร้อมทานแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
เฮ้ยแต่หน้าตามันดูเละๆนะฮะ
อร่อยนะ
เหรอจริงเหรอ ดีไหมฮะ อ่าอ่ะ กายมากินไหมกาย
คือไอ้ถ้วยสตรอเบอรี่ใหญ่ๆเนี่ย มันเหมือนเป็นสตรอเบอรี่เพียวๆเลยอิน
อ๋อเหรอตอบรีบปั่นจริงๆเลยใช่ไหม
อืม แล้วก็ให้มาผสมโยเกิร์ตกันเอาเองก็คือถ้าใครแบบ
อืม
ชอบกิน
ดีไหมคะกายเกต
สตรอเบอรี่เข้มๆก็ใส่โยเกิร์ตน้อยๆ
ดีไหมครับอืมโอเคอ่ะขอตัวพักผ่อนก่อนนะฮะโอ้ยน้ำมารอจนน้ำแข็งแห้งแล้วเอ้า เป็นไงคะเล่นเสร็จแล้วค่ะ
หมดแรงสูญเสียพลังงาน
อ่าเกตเกต
ด็อก
มาก
ชอบอันไหนคะเกต
คาเฟ่ ชอบตรงที่มันเป็น ตรงที่มัน
เนินเตี้ยๆสองลูกใช่ไหม
ใช่แล้วก็
อ๋อแล้วมาม่าชอบตรงไหนคะ
มามาชอบเนินตอนที่น้องเกด ไม่กล้าอันแรกๆอ่ะ
อ๋อที่เป็นเดินเนี่ยอ๋อ
ที่ลงลงแล้วก็โค้งแล้วก็ลงลง
โอเคป้าป้าชอบที่มันเป็นต่อเนื่องต่อเนื่องอะฮะเออใช่อ่ะใครอยากจะมาสนุกแบบนี้ก็มากันได้ที่
สามลูกใช่ไหม
มินด็อกคาเฟ่
Peppermint Bike Park นะคะ
ไบปาร์คนะคะ
ข้างหลังมี
แต่ว่าตอนเนี้ยใช่แต่ว่าตอนเนี้ยเราเหนื่อยมากสูญเสียพลังงาน
เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
เรามาบินด็อกคาเฟ่
ไปมาก เราขอ ไปแวะทานอาหารที่มินคาเฟ่หรือมินคาเฟ่
จะไปด็อกคาเฟ่อะ อ่าโอเคเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะด็อกคาเฟ่อ่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปได้ดู
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบ คลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย